Hello English รายการที่คุณผู้ฟังจะได้เรียนภาษาอังกฤษ หลากหลายแง่มุมไปด้วยกันกับครูวิกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง คำศัพท์ สำนวน แง่คิด รวมไปถึงเกร็ดความรู้ทางวัฒนธรรมต่างๆ หลังจากที่ได้คุยถึง New Year's Resolution และ Children's Day ไปแล้วในสอง episode ที่แล้ว สำหรับ episode ที่ สาม นี้ ครูวิกเตอร์อยากจะมาพูดถึง Happiness ซึ่งก็คือความสุขกันบ้างดีกว่า องค์ดาไลลามาเคยพูดไว้ว่า The purpose of our lives is to be happy. The purpose of our lives is to be happy. เป้าหมายในชีวิตเราก็คือการมีความสุข คุณผู้ฟังเห็นด้วยกับ quote นี้ไหมครับ คุณผู้ฟังคงคุ้นเคยกันดีกับคำว่า มีความสุข ในภาษาอังกฤษก็คือ adjective คำว่า happy เวลาเราอยากจะบอกใครว่า ผมมีความสุข ดิฉันมีความสุข แน่นอนว่าสามารถพูดสั้นๆ ง่ายๆว่า I'm happy. I am happy. I'm happy แค่นั้นได้เลย ครูวิกเตอร์ว่า ความน่าสนใจอย่างหนึ่งของการเรียนภาษาอังกฤษก็คือคำหนึ่งคำอาจจะแปลได้หลากหลายความหมายในภาษาหนึ่ง และสามารถใช้ได้ในหลากหลายบริบท ยกตัวอย่างเช่นคำว่า happy ก็เป็นหนึ่งคำที่สามารถใช้ได้หลากหลายกรณีมากครับ เราลองมาดูตัวอย่างการใช้ happy ในประโยคที่ต่างกันออกไปดูครับ I am happy that you came to visit. I am happy that you came to visit. ฉันดีใจนะที่เธอมาเยี่ยม เวลาเราต้องการจะแสดงความรู้สึกว่าดีใจหรือยินดีกับเหตุการณ์นั้น เราสามารถใช้คำว่า happy ในภาษาอังกฤษได้เลย หรืออีกหนึ่งคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันในบริบทนี้ก็คือคำว่า glad G L A D glad ยกตัวอย่างนะครับ We're glad that you're visiting us this weekend. We're glad that you're visiting us this weekend. พวกเรายินดีที่คุณจะมาเยี่ยมสุดสัปดาห์นี้ I'm really glad to hear that. I'm really glad to hear that. เราสามารถใช้ I'm really glad to hear that ไว้แสดงความยินดีเวลาได้ยินข่าวดี อย่างนั้นไงครับ ลองพูดตามนะครับ I'm really glad to hear that. นอกเหนือจากนั้นแล้วคำว่า glad ยังแปลว่า ยินดี เต็มใจที่จะทำอะไรให้คนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่น Our staff will be glad to carry the baggage to your room. Our staff will be glad to carry the baggage to your room. พนักงานของเรายินดีที่จะยกสัมภาระไปให้ที่ห้องคุณ ลองพูดตามนะครับ Our staff will be glad to carry the baggage to your room.
กลับมาที่คำว่า happy อีกครั้งนะครับ คำว่า happy เป็น adjective เพราะฉะนั้นสามารถไปวางนำหน้าคำนามเพื่ออธิบายคำนั้นได้เช่น a happy baby เด็กที่มีความสุข a happy marriage การแต่งงานที่มีความสุข a happy childhood วัยเด็กอันแสนสุข a happy memory ความทรงจำอันแสนสุข ยกตัวอย่างนะครับ เราสามารถแต่งประโยคได้เป็น She's such a happy baby. She's such a happy baby. ในภาษาอังกฤษ เราสามารถใช้คำอื่นที่มีความหมายคล้ายคลึงกันได้มากมายเลยนะครับ เพื่อมาแทนที่คำว่า happy เช่น cheerful cheerful jolly jolly jovial jovial happy go lucky happy go lucky คำสุดท้ายนี้อาจจะมีความหมายเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงว่า ทั้งมีความสุขและไม่ต้องทุกข์ร้อนเรื่องใดเลยนะครับ Were you always happy go lucky when you were younger? เวลาเราอยากจะบอกว่าดีใจกับเธอด้วยนะ เราก็สามารถใช้คำว่า happy ได้เช่นเดียวกันครับ ง่ายๆเลยคือ I'm so happy for you. I'm so happy for you. สังเกตนะครับว่าเราจะใช้คำว่า for F O R for นำหน้าคนที่เราแสดงความยินดีด้วย ลองพูดตามครับ I'm so happy for you. ในอีกแง่หนึ่ง happy อาจจะแปลว่าพอใจ พึงพอใจได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่น The clients are really happy with the service. The clients are really happy with the service. ลูกค้าพึงพอใจกับบริการของเราอย่างมาก ซึ่งในกรณีที่จะบอกว่าพึงพอใจ ภาษาอังกฤษสามารถใช้คำว่า satisfied ได้เช่นเดียวกันนะครับ S A T I S F I E D satisfied ประโยคนี้ก็จะกลายเป็น The clients are really satisfied with the service. ลองพูดตามนะครับ The clients are really satisfied with the service. จะว่าไปในภาษาอังกฤษมีสำนวนที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เราต้องการจะสื่อว่ามีความสุข ดีใจ มาลองดูกันดีกว่าครับว่ามีสำนวนอะไรบ้าง สำนวนแรกนะครับ On top of the world. On top of the world. T O P top ที่แปลว่าบนสุด จุดสูงสุดนั่นแหละครับ มาดูตัวอย่างกันครับ He was feeling on top of the world after winning the International Grand Prix. He was feeling on top of the world after winning the International Grand Prix. เขารู้สึกมีความสุขสุดๆไปเลยหลังจากชนะการแข่งขันกรังปรีระดับนานาชาติ เราสามารถเอา on top of the world ไปแทน happy ได้เลย ตัวอย่างถัดมานะครับ over the moon over the moon สำนวนแรกเปรียบเทียบว่าเหมือนอยู่จุดสูงสุดของโลก แต่สำนวนนี้คืออยู่เหนือดวงจันทร์ไปเลยนะครับ Jane was over the moon when Jim finally asked her out. Jane was over the moon when Jim finally asked her out. เจนดีใจสุดๆ ตอนที่จิมชวนเธอไปเดท ประโยคนี้มีสำนวน ask someone out แถมมาด้วยนะครับ ask someone out แปลว่าชวนไปเดท ชวนไปเที่ยวในฐานะแฟนกันนั่นไงครับ ถัดไปนะครับ สำนวน floating on air floating on air F L O A T float ที่แปลว่าลอยตัวนั่นเอง สำนวนนี้ floating on air คือมีความสุขเหมือนลอยไปในอากาศเลยนะครับ มาดูตัวอย่างในประโยคกันครับ When he got his exam results, he was floating on air. เขามีความสุขสุดๆ ตอนที่รู้ผลสอบตัวเอง When he got his exam results, he was floating on air. ในภาษาอังกฤษมี idioms หรือสำนวนแบบนี้เยอะมากนะครับ สำนวนพวกนี้มักมีความหมายไม่ตรงตัวตามคำต่อคำ เพราะฉะนั้นถ้าแปลตรงตัวจากอังกฤษเป็นไทย อาจจะสร้างความสับสนได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องหัดสังเกตเอาจากบริบทแทน ว่าสำนวนพวกนี้น่าจะแปลว่าอะไร Every one of you in the audience, what is happiness to you? What makes you happy? I'm certain I'll get a lot of different kinds of responses. ถ้าครูวิกเตอร์ถามคุณผู้ฟังว่า ความสุขคืออะไร ครูวิกเตอร์มั่นใจว่าคงจะได้คำตอบที่หลากหลายมากมายแน่นอนจริงไหมครับ If we are talking about a definition, a definition คือคำจำกัดความนะครับ Happiness is an emotional, physical, and mental state of well-being. Happiness is an emotional, physical, and mental state of well-being. ความสุขอาจจะหมายถึงสภาวะที่เป็นปกติทางร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ It is a feeling of deep satisfaction in life. It is a feeling of deep satisfaction in life. เป็นความรู้สึกพึงพอใจกับชีวิต ก่อนหน้านี้ครูวิกเตอร์พูดถึงคำว่า satisfied ที่เป็น adjective ไปแล้ว ส่วนคำนี้เป็นคำนาม S A T I S F A C T I O N satisfaction satisfaction คือความรู้สึกพึงพอใจ Some would say happiness is something we achieve by having a purpose and a sense of meaning in life. Happiness is something we achieve by having a purpose and a sense of meaning in life. บางคนอาจจะบอกว่าความสุขเกิดจากการมีเป้าหมาย และความหมายให้กับการใช้ชีวิตนั่นเองครับ คำว่า purpose เป็นคำนามที่แปลว่าเป้าหมาย จุดประสงค์ P U R P O S E purpose คำนี้ stress ที่ per นะครับ ลองออกเสียงตามครับ purpose จะไม่เหมือนกับคำว่า propose P R O P O S E propose คำนั้นเป็นคำกริยาที่แปลว่าเสนอ ยื่นข้อเสนอนะครับ มาลองออกเสียงตามทั้งสองคำกันดูครับ จุดประสงค์ purpose purpose เสนอ propose propose คำจำกัดความที่คุยกันไปเมื่อสักครู่อาจจะเป็นคำจำกัดความกว้างๆของความสุขเลยนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ฟังแต่ละท่าน ความสุขของคุณคืออะไรครับ สมมุติมีชาวต่างชาติมาถามเราว่า What is happiness? แล้วเราอยากจะตอบความเห็นส่วนตัวของเรา เราสามารถขึ้นต้นประโยคได้เลยว่า Personally for me Personally for me ซึ่งแปลตรงตัวเลยครับว่า ส่วนตัวแล้วฉัน จุดๆๆลองพูดตามนะครับ Personally for me ลองมาดูตัวอย่างที่ครูวิกเตอร์ยกมาให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง Personally for me, happiness is being healthy. Being healthy คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองครับ Happiness is having good friends. Having good friends คือการมีเพื่อนที่ดีครับ For somebody, happiness is having a day off work. ความสุขสำหรับบางคนอาจจะเป็นการได้หยุดงาน Happiness is achieving our goals. Achieving our goals คือการบรรลุเป้าหมายนั่นเองครับ สังเกตนะครับว่า สี่ ตัวอย่างแรกนี้สามารถใช้ verb ing อธิบาย happiness ได้เลย หรือเราอาจจะพูดได้ว่า Happiness is when I pass my exams คือเวลาที่เราสอบผ่านนั่นเอง หรือสำหรับคุณแม่คุณพ่อผู้ปกครองอาจจะพูดว่า Happiness is when my kids are happy. Happiness is when my kids are happy. ความสุขเกิดขึ้นเวลาเราเห็นเด็กๆของเรามีความสุข Happiness is when we are satisfied with our lives. ความสุขเกิดขึ้นเมื่อเราพึงพอใจกับชีวิตของเรา และสุดท้าย Happiness is when you have peace of mind. When you have peace of mind. Peace P E A C E peace คือความสงบ of mind M I N D mind คือจิตใจ ความสุขคือความสงบในจิตใจครับ เราสามารถใช้คำว่า when แล้วตามด้วยประโยค present ได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังท่านไหนอยากลองเขียนแชร์เป็นภาษาอังกฤษกันเข้ามาได้นะครับว่าสำหรับแต่ละท่านความสุขคืออะไร พอพูดถึงความสุข คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำถามหนึ่งในภาษาอังกฤษคือ Can money buy happiness? Can money buy happiness? เงินซื้อความสุขได้หรือไม่ครับ แน่นอนนะครับว่าแต่ละคนก็ย่อมมีความเห็นที่แตกต่างกันไปกับคำถามนี้ ครูวิกเตอร์เผอิญไปเจอบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพอดี จึงอยากมาแชร์ให้คุณผู้ฟังฟังกันนะครับ ในบทความนี้ เขามีการอ้างงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นเลยครับว่า พอคนเรามีเงินเดือนมีรายได้มากเกินกว่าจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะไม่ส่งผลให้มีความสุขของเราเพิ่มขึ้นอีกต่อไป ในบทความนี้เนี่ยยังมีการพูดถึงงานวิจัยเกี่ยวกับคนที่ซื้อลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำนี้ตรงตัวเลยนะครับ lottery L O T T E R Y lottery ในงานวิจัยเขาบอกว่า In North America, people who win the lottery often report becoming extremely unhappy. In North America, people who win the lottery often report becoming extremely unhappy. ในสหรัฐอเมริกาคนที่ชนะลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆหลายคนเลยนะครับ กลับกลายเป็นว่าไม่มีความสุขหนักกว่าเก่าครับ เราเรียนคำว่า happy กันไปเยอะแล้วนะครับคำตรงข้ามกับคำว่า happy ก็คือ unhappy ตรงตัวเลยนะครับ แล้วถ้ายิ่งใส่ extremely คืออย่างหนักหนาอย่างสุดๆ extremely unhappy ก็คือไม่มีความสุขอย่างหนักนั่นเองครับ They often end up spending all the money, going into debt, and experience ruined social relationships.
หลังจากที่พวกเขาชนะลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็กลับใช้เงินเยอะเกินจนติดหนี้นะครับผม going into debt ที่เราเคยเรียนกันไปแล้ว and experience ruined social relationships ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยครับ ruined R U I N ruin ความหมายเหมือนกับ destroy ที่แปลว่าทำลายนั่นเองครับผม เติม ed เข้าไป ruined คือที่ถูกทำลายลงไป คนเขียนบทความนี้ยังมีข้อเสนอแนะอีกสองข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับความสุขอีกด้วยนะครับ ลองมาฟังกันดูครับ ข้อแรก เขาพูดถึงการให้ของขวัญกับผู้อื่นครับ Giving gifts to others is positively correlated with happiness. สำนวนยากนิดนึงนะครับ ลองฟังอีกครั้งครับ Giving gifts to others is positively correlated with happiness. การให้ของขวัญกับผู้อื่นเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบแปรตรงกับความสุขครับ เราจะใช้กับคำว่า positively correlated P O S I T I V E positive ที่แปลว่า บวกนะครับผมพอมาใช้กับ correlation ที่แปลว่าความสัมพันธ์ positive correlation คือความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีนี้ผลการวิจัยเขาบอกว่า การที่เรายิ่งให้ของขวัญผู้อื่น เราก็จะยิ่งมีความสุขนั่นเองครับ Studies also show that people who spend their money on others feel happier. ผลการวิจัยยังบอกอีกครับว่า ผู้คนที่ใช้จ่ายเพื่อผู้อื่นเนี่ยจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ feel happier เราสามารถใช้ happy ตัด y เป็น i แล้วเติม er happier ได้เลยนะครับผมแปลว่ามีความสุขยิ่งขึ้น แล้วทีนี้คนที่ใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเองล่ะ จะไม่มีความสุขเลยหรือเปล่า เขาบอกว่า People who spend it on themselves don't necessarily become less happy in the long run. Their happiness is unchanged. เขาบอกว่าทำไมครับ ผู้คนที่ใช้จ่ายเพื่อตัวเอง อาจจะไม่ได้มีความสุขน้อยลงในระยะยาว แต่ความสุขของพวกเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงครับ เราใช้คำว่า less happy L E S S less แปลว่าน้อยลงสามารถเอามาไว้นำหน้า happy ได้เลยครับ เป็น less happy คือมีความสุขน้อยลง การที่ความสุขไม่เปลี่ยนแปลงเราใช้ their happiness is unchanged. Their happiness is unchanged. U N C H A N G E D unchanged มาจากคำว่า change ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลง เติม un เข้าไปข้างหน้า และเติม d เข้าไปข้างท้าย กลายเป็น adjective แปลว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่า เวลาเราใช้เงินหรือใช้เวลาไปกับอะไร เราจะพูดว่า spend on spend on ยกตัวอย่างเช่น She spends a lot of money on luxurious bags. She spends a lot of money on luxurious bags. เขาใช้เงินจำนวนมากไปกับกระเป๋าที่หรูหราราคาแพงนะครับผม ของที่หรูหราเราสามารถใช้ adjective คำว่า luxurious ได้นะครับ L U X U R I O U S luxurious แปลว่าหรูหรานั่นเองครับ แต่ในกรณีนี้เขาพูดถึงการใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเองและเพื่อคนอื่น spending their money on themselves and others เราก็ยังใช้ on เหมือนเดิมนะครับ ในบทวิจัยนี้เขายังแนะนำต่อไปอีกว่า If you are going to spend the money on yourself, try to go after experiences as opposed to material things. หากคุณอยากใช้จ่ายเงินเพื่อตัวคุณเอง ให้ลองหาซื้อประสบการณ์แทนที่จะเป็นสินค้าจำพวกวัตถุ คำว่า material M A T E R I A L material นอกจากจะแปลตรงตัวว่าวัตถุ วัสดุ ในที่นี้ยังหมายถึงสิ่งของ สินค้าทั่วไปด้วยก็ได้นะครับ Traveling or going to an event is more impactful for the majority of people in the long run. Traveling or going to an event is more impactful for the majority of people in the long run. คือการที่เราไปท่องเที่ยวหรือไปร่วมงานต่างๆเนี่ยจะส่งผลที่ดีต่อคนจำนวนมากในระยะยาวมากกว่านะครับ เขายังแนะนำเพิ่มเติมอีกครับว่าประสบการณ์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป อาจจะเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตก็ได้นะครับ While you're saving up for these big experiences, don't forget about the daily joys in life. Daily joys in life ก็คือความสุขเล็กๆในแต่ละวันนั่นเองครับ ยกตัวอย่างนะครับ For example, a five dollar latte with friends will be different each time, offering unique access to happiness opportunities. อีกครั้งนะครับ A five dollar latte with friends will be different each time, offering unique access to happiness opportunities. การที่เราใช้เงินไปกินกาแฟกับเพื่อนของเราในแต่ละครั้ง ก็จะได้บรรยากาศแห่งความสุขที่แตกต่างกันออกไปจริงไหมครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ เรามาทวนคำศัพท์สำนวนที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสุขกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าความสุขภาษาอังกฤษก็คือ happy หรือ happiness แล้วแต่การใช้นะครับผม แต่ในการใช้จริงเนี่ย เราสามารถใช้ได้ในหลายบริบทเลย เช่นเราอาจจะพูดว่า I am happy that you came to visit. ฉันดีใจนะที่เธอมาเยี่ยม ลองพูดตามนะครับ I am happy that you came to visit.
ซึ่งคำว่า happy ที่แปลว่าดีใจ อาจจะใกล้เคียงกับคำว่า glad glad ยกตัวอย่างนะครับ We're glad that you're visiting us this weekend. ลองพูดตามนะครับ We're glad that you're visiting us this weekend. ซึ่งคำว่า glad ยังสามารถแปลว่า ยินดีเต็มใจที่จะทำอะไรให้คนอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น Our staff will be glad to carry the baggage to your room. พูดตามนะครับ Our staff will be glad to carry the baggage to your room. คำว่า happy ที่แปลว่ามีความสุข มี adjective คำอื่นที่ความหมายใกล้เคียงกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เช่น cheerful พูดตามนะครับ cheerful jolly พูดตามครับ jolly jovial พูดตามครับ jovial อีกคำนะครับ happy go lucky พูดตามครับ happy go lucky คำว่า happy เองเนี่ยนอกจากแปลว่ามีความสุข ดีใจ สามารถแปลว่าพึงพอใจก็ได้นะครับ เช่น The clients are really happy with the service. ซึ่งจะมีความหมายเหมือนกับ satisfied. The clients are really satisfied with the service. ลองพูดตามดูครับ The clients are really satisfied with the service. นอกเหนือจากคำว่า happy นะครับ ยังมีสำนวน idiom ที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่น on top of the world on top of the world. He was feeling on top of the world after winning the International Grand Prix. สำนวนถัดไป over the moon over the moon. Jane was over the moon when Jim finally asked her out. อีกสำนวนนะครับ Floating on air floating on air. When he got his exam results, he was floating on air. นอกเหนือจากนั้นเราพูดถึงคำจำกัดความหรือ definition ของ happiness ในหลากหลายรูปแบบกันไปนะครับ เช่น Happiness is something we achieve by having a purpose and a sense of meaning in life. คือความสุขเกิดจากการที่เรามีเป้าหมายและความหมายให้กับการใช้ชีวิตนะครับ คำว่าเป้าหมายในภาษาอังกฤษทวนอีกครั้งนะครับ ก็คือคำว่า purpose stress ที่คำว่า per purpose นอกเหนือจากนั้นแล้วถ้าเราต้องการจะตอบอะไรใครที่ต้องการจะพูดถึงความเห็นส่วนตัวของเรา เราสามารถขึ้นต้นด้วย personally for me personally for me ขอทวนชัดๆ ซ้ำๆอีกครั้งนะครับ Personally สะกดว่า P E R S O N A L L Y personally แปลว่าโดยส่วนตัวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากบอกว่าสำหรับเราความสุขคือการที่มีสุขภาพแข็งแรง Personally for me, happiness is being healthy. หรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นการมีเพื่อนที่ดี Personally for me, happiness is having good friends. อีกวิธีหนึ่งที่จะพูดถึงคำจำกัดความของความสุขได้คือใช้ when และตามด้วยประโยคได้นะครับ เช่น Personally for me, happiness is when I pass my exams. มีความสุขเมื่อสอบผ่านครับ หรือ Personally for me, happiness is when my kids are happy. ความสุขเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ลูกๆเด็กๆมีความสุขครับ สุดท้ายนั้นเราพูดถึง Can money buy happiness ก็มีสำนวนที่น่าสนใจหลากหลายมากมายเลยนะครับ เช่น positively correlated positively correlated พูดถึงความสัมพันธ์ที่แปรตรงกันนะครับ เช่น Giving gifts to others is positively correlated with happiness. การให้ของขวัญกับผู้อื่น มีความสัมพันธ์แปรตรงกับความสุขครับ นอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่า ผู้คนที่ใช้เงินเพื่อคนอื่นมักจะมีความสุขยิ่งขึ้น People who spend their money on others feel happier. Feel happier. ในขณะที่คนที่ใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเอง อาจจะไม่ได้มีความสุขน้อยลง แต่ความสุขในระยะยาวนั้นไม่เปลี่ยนแปลง People who spend it on themselves don't become less happy in the long run. Their happiness is unchanged. อีกข้อแนะนำหนึ่งที่เขาพูดไว้คือ If you are going to spend the money on yourself, try to go after experiences as opposed to material things. Experience ก็คือประสบการณ์ ในขณะที่ material ก็คือวัตถุวัสดุนั่นเองครับ เขาต้องการให้เราใช้เงินไปกับประสบการณ์การท่องเที่ยว การไปพบปะเจอเพื่อนๆนั่นเองครับ ซึ่งความสุขจากประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป อาจจะเป็นความสุขเล็กๆในแต่ละวัน ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า daily joys in life daily joys in life สำหรับวันนี้รายการก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ สำนวนมากมายเกี่ยวกับความสุข คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าความสุขของคุณคืออะไร การใช้เงินจับจ่ายใช้สอย ช่วยสร้างความสุขให้คุณได้หรือไม่ เขียนเข้ามาแชร์ได้นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ ครูวิกเตอร์ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูวิกเตอร์ You've been listening to another episode of Hello English with Victor. Thank you for tuning in. สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถคลิกเข้าไปที่ M O E radio thai dot net เพื่อรับฟังได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับครูวิกเตอร์ใน episode หน้ากับรายการ